สวัสดีครับผมกล้านะฮะวันนี้มานั่งร้านกาแฟชิวๆนะครับแล้วก็มี เรื่องมาอัปเดตกันขำๆหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย ประมาณ สามโมงฮะประมาณสามโมง ก็จะมีการจับสลากประกบคู่นะครับของ AFC Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งไทยเราเนี่ย เข้าไปสามทีมนะครับนั่นคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดและทรูแบ้งค็อกยูไนเต็ดนะครับเข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งก็ ถ้าตามที่เข้าใจก็คือว่าทีมจากชาติเดียวกันจะไม่โคจรมาพบกันนะครับก็จะเป็น ถ้าถ้าตามความเข้าใจนะครับซึ่งเราสามทีมอยู่คนละโถเลยโถหนึ่งโถสองโถสี่ บุรีรัมย์โถหนึ่งแบงคอกโถสองนะครับแล้วก็ บี จี เป็นทีมคัดเลือกก็เลยมาโถสี่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวประมาณสามโมง สามโมงครึ่งก็คงจะจับสลากเสร็จแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกคลิปนึงแต่คลิปนี้ครับมาพูดถึงเรื่องของฟุตบอลในอังกฤษหน่อย แล้วก็เดี๋ยวข้ามไปดูฟุตบอลใน Major League Soccer เลยครับก็ไลค์แชร์ Subscribe กระดิ่งเหมือนเดิมนะครับผมมาอยู่ที่ Flower in the Window นะครับร้านนี้ชิลมากครับใครได้โอกาสมาก็ มาได้นะครับแต่ผมไม่บอกว่าตรงไหนเดี๋ยวคุณรู้นะครับผมขอเก็บความชิลไว้คนเดียว ก็ ก็นะครับคือหลักๆวันนี้มีเห็นในตลาดซื้อขายเนี่ยมันเป็นเรื่องของ matheus nunes ครับกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่มีข่าวพัวพันกันคือซิตี้เนี่ยจริงๆเขาไม่อยากได้ใครหรอกครับเพราะว่าทีมมันครบอยู่แล้วเต็มอยู่แล้วแต่เผอิญว่า เควินเดอบรอยเจ็บนะครับสะสมมาตั้งแต่ตอนแข่งขันในนามทีมชาติมาเล่นในฟุตบอลกับสโมสรเล่นบอลถ้วยบอลลีกทำศึกหนักมากก็เลยสะสมมาสุดท้ายมันเปาะหนักเจ็บแบบเจ็บหนักเลยแล้วก็พักยาวเกือบครึ่งปีประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ทำให้ทีมจะไม่มีเควินเดอบรอย ตั้งแต่ตอนนี้นะครับไปจนถึงประมาณกุมภาพันธ์ ปีหน้านะครับซึ่งก็ถือว่านานมากซึ่งทีมถามว่าทีมยังครบไหมก็กองกลางยังเหลือเยอะครับสามารถใช้งานทดแทนได้แต่เป๊ปกวาร์ดิโอลาอยากได้เพิ่มก็เลยหานักเตะที่เข้าข่ายคิดว่าจะเล่น number สิบได้หรือว่าจะสามารถขยับเล่นปีกเล่นริมเส้น หรือว่าขึ้นไป false nine ได้ซึ่งมันเวลาเป๊ปเลือกผู้เล่นเนี่ยเขามักจะเลือกที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับก็มีคนที่เข้าข่ายคนแรกคือลูคัสปาเกต้าคือปาเกต้าเนี่ยเขาเล่นให้กับเวสต์แฮมเนี่ยเขาเล่นเป็น เป็น playmaker อยู่แล้วครับก็คืออยู่หลังกองหน้าบางทีก็เล่นปีกซ้ายบ้างบางครั้งก็แอบเป็น false nine ยืน ยืนคู่กับบางช่วงนั้นเป็นอันโตนิโอเนาะก็จะเป็นหลักๆประมาณนี้แต่พอสุดท้ายเนี่ยเจ้าปาเกต้ามีคดีพัวพันเรื่องของพนันเป็นแบบเหมือนช่วยคนที่เขาพนันให้เขาได้ตังค์ง่ายขึ้นเช่นการได้ใบเหลืองในหนึ่งเกม มีคนไปกดกดแทงว่าปาเกต้าจะโดนใบเหลืองในเกมนี้ก็ทำให้ตัวเองโดนใบเหลืองอะไรเงี้ยแม้ว่าเขาจะไม่มีส่วนส่วนได้ส่วนเสียกับเงินนะครับคือไอ้คนนั้นแทงก็เรื่องมันไปแต่แค่ไปอวยไปทำให้เขาได้เงินง่ายขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการส่งเสริมการพนันก็ทำให้โดน เอฟ เอ สอบสวนอยู่พอมีข่าวนี้ปุ๊บแมนซิตี้ไม่เอาเลยนะครับขยับไปที่คนหนึ่งที่เป็นเป้าหมายรองมาของ ของซิตี้ก็คือ matheus nunes ครับซึ่งรายนี้เป็นไปได้เพราะว่านูเนสเนี่ยเขาอยู่กับวูฟครับตอนนั้นวูฟเนี่ยทุ่มตังมากเป็นค่าค่าตัวเป็นสถิติของสโมสรเลยถ้าผมจำไม่ผิดคือสี่สิบห้าล้านยูโรประมาณเกือบเกือบครึ่งล้านยูโรอ่ะครึ่งร้อยอ่ะนะครับเป็นแบบเม็ดเงินที่สูงมากตอนนั้นคือวูฟนี่ใจปล้ำมากซื้อมาทั้งนูเนสตอนนั้นซื้อหลายคนเลยแบบแพงๆอ่ะไอ้เจ้ากองหน้าที่เจ็บยาวๆอ่ะคาร์ลซิสก็ใช้เงินเยอะนะครับแต่เจ็บยังไม่ได้ใช้เลยนะครับเจ็บยาวนะครับก็ก็เป็นนักเตะช่วงที่วูฟมีตังค์นะเขาก็แบบเสริมเยอะหน่อยช่วงที่ไปบอลยุโรปแต่พอไปไปมามานะครับวูฟเขา เขา ผลงาน drop มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชมีปัญหากันกับทางโลเปเตกีด้วยทำให้ทีมเนี่ยมันเปลี่ยน scope ไปเยอะก็อาจจะต้องเริ่มมองหาการผ่องถ่ายนักเตะที่สามารถขายได้ก่อนหน้านี้เพิ่งขายราอูล คิมิเนสไปให้ฟูลแลมนะครับก็อาจจะขายอีกซึ่งตอนนี้ซิตี้ก็เลยลองเชิงมาที่ประมาณห้าสิบล้านยูโรก็เป็นกำไรอยู่หน่อยๆประมาณห้าล้านนะครับซึ่งตรงนี้เองแม้ว่าวูฟจะไม่อยากขายแต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดเม็ดเงินประมาณนี้เนี่ยแล้ว ตัวซิตี้เองติดต่อมาก็คงต้องยอมแม้ว่าจะกัดฟันโอ้ยทำไมมาติดต่อช้าจังวะกูหาคนแทนไม่ทันแต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดรีบปล่อยตอนนี้มีเวลาก่อนจะก่อนจะปิดตลาดวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยยังพอทันก็พอหาคนทดแทนได้ในราคาหลักประมาณสิบถึง ยี่สิบล้านยูโรก็จะพอมีกำไรเล่นต่อในปีนี้นะครับผลงานปีนี้ไม่ดีเลยวูฟนะครับ ก็เป็นนูเนสครับที่โอกาสย้ายสูงมากคือปัญหาเดียวของซิตี้คือ ต้องทุ่มเงินเยอะ เพราะว่าค่าตัวของนูเนสเนี่ย มันแพงเพราะว่าสัญญาเขายาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ ส่วนอีกคนเป็นเป้าหมายของซิตี้ก็เป็นในทางเจ้าเอเปรชีเอเซ่แต่รายนี้ยากหน่อยเพราะว่าเอเซ่เขาก็เป็นตัวหลักของฮอตสันด้วยและช่วงนี้เนี่ยทางทางพาเลสเขาขาดไปหนึ่งคนคือไมเคิลโอลิเซ่เจ็บด้วยเพิ่งปล่อย เวลฟรีดซาฮาไปเนี่ยทำให้ทีมมันมันค่อนข้างจะขาดความหลากหลายหน่อยก็คือจำเป็นต้องใช้เอเซ่ไว้ก่อนนะครับก็อาจจะยากหน่อยเชื่อว่าเป้าหมายของซิตี้คงจะเป็นที่นูเนสเป็นหลักอีกเรื่องครับเป็นข่าวคราวที่ขึ้นมาในหน้าฟีดตั้งแต่เมื่อวานก็คือเรื่องของกลุ่มทุนจากกาตาร์มีกระแสข่าวสองกระแสกระแสหนึ่งเป็นกระแสที่แบบอาจจะเชื่อยากหน่อยคือเดอะซันเขาบอกว่าทุ่ม หกพัน ล้านปอนด์กลุ่มทุนกาตาร์ซื้อแมนยูสำเร็จนะครับแต่พอถัดมาเมื่อคืนนี้มีเว็บข่าวที่เชื่อถือได้ทั้ง The Athletic ทั้ง The Guardian ทั้งบรรดา สำนักข่าวดังๆอ่ะทั้งหลายแหล่เดวิดออนสตีนอะไรเงี้ยก็มาบอกว่ายังครับน่าจะไม่จบ คือไอ้ข่าวทั้งข่าวลวงไงนะครับก็ดูแล้วงานนี้นะครับน่าจะ ต้องติดตามกันอีกทีว่าสุดท้ายเนี่ย แมนยูจะขายสโมสรในลักษณะแบบไหนหรือว่าจะยังเป็นกลุ่มทุนเหมือนเดิมก็คือเกลเซอร์ครองเหมือนเดิมซึ่งบรรดาแฟนบอลก็เตรียมแล้วจะประท้วงในสัปดาห์นี้เกมเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์วิธีการประท้วงก็ฮาดีคือพอจบเกมจะไม่ออกจากสนามจะนั่งต่อชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่าบรรดา officer ของทีมเนี่ยเขาจะปิดประตูล็อกไหมออกไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับต้องรอดูวิธีการแสดงออกทางความคิดเห็นผ่านการนั่งเชียร์บอลเกินเวลานะครับอ่ะโอเคก็อีกเรื่องหนึ่งผ่านไปปิดท้ายครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลโอเนลเมสซี่เอาอีกแล้วครับ แอสซิสต์อีกสองลูกทำให้ตอนนี้อินเตอร์ไมอามี่เพิ่งคว้าแชมป์คอนคาเคฟลีกคัพมานะครับก็กำลังจะเข้าชิง ยู เอส Open อีกรายการหนึ่งนะครับก็กลับมาชนะเฉยเลยนะครับตอนแรกโดนนำอยู่ ศูนย์สอง เมสซี่แอสซิสต์สองลูกตีเสมอ สองสอง แล้วมายิงจุดโทษอย่างคมกริบแล้วก็ชนะไปในการดวลจุดโทษนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเมสซี่นี่คือพระเจ้าจริงอารมณ์เหมือน เราดูหนังสือการ์ตูนเนี่ยอ่านหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งที่แบบ ทีมพระเอกอ่ะห่วยแตกมากอันดับบ๊วยของตารางคะแนนนะครับ แต่พอวันลงแข่งขันฟุตบอลถ้วยเจอทีมจ่าฝูงของตาราง อันดับห่างกันสิบแปด เก้าอันดับเลยนะห่างกันเยอะมากแต่ได้พระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยคนหนึ่งแล้วพระเอกก็เก่งคนเดียวเลยแล้วก็พาทีมชนะ อะไรแบบนี้เลยครับก็โหเปิดบอลโค้งอ้อมกองหลังสี่คนมาเข้าหัวเพื่อน มันเป็นไปได้ยากมากครับที่จะเปิดนี้ได้ครับเราลองฝึกยังไงก็ไม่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 ได้อย่างเงี้ย มันโค้งอ้อมหลังมาเลยอ้อมแบบอ้อมฟีดมาเข้าหัวเหมือนแบบเหมือนเป็นเรดาร์ เข้ากลางกระบาลแล้วโหม่งเข้าประตูตีเสมอเออดีเหมือนกันนะฮะก็ตอนนี้เมสซี่ในนามทีมอินเตอร์ไมอามี่ทีมบ๊วยของตารางคะแนนแต่เข้าชิงนะครับด้วยการเอาชนะทีมจ่าฝูง เอฟ ซี ซินซินเนติในการดวลจุดโทษสุดยอดนะครับอ่ะประมาณนี้ครับไม่รู้ว่าเมสซี่จะสร้างตำนานอะไรอีกมากมายก่อนเขาจะแขวนสตั๊ดแต่ก็ได้ทั้งค่าเอ่อ merchandise ของลีก เอ็ม แอล เอส นะครับได้ค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดจาก Apple ได้ค่า Adidas อีกมากมายนะครับโอ้โหคือคุ้มค่าเล่นบอลเพื่อความสุขเหนือกว่าเขาเยอะครับก็สบายครับเล่นชิล โอเคประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวอีกคลิปนึงครับประมาณสามโมงครึ่งหรือว่า สี่ห้าโมงถ้าผมว่างจะมาอัดพูดถึง afc champions league กับตัวแทนทีมไทยทั้งสามทีมนั้นจะไปอยู่สายไหนเท่าที่ดูทั้งสี่โถเนี่ย ไม่น่ากลัวนะครับไทยสู้ได้นะครับแม้ว่าจะเป็นทีมเก่งทีมแข็งก็ตามแต่แต่ผมว่าสู้ได้ก็หวังว่าจะมีโอกาสทีมไทยเข้าไปในรอบน็อกเอาท์ได้มากกว่าหนึ่งทีมในปีนี้นะครับอ่ะประมาณนี้อีกหนึ่งคลิปว่ากันครับสวัสดีครับ